สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเห็นถนัดโอนเป๊ะชายอานันท์ทวีปโพสต์ทวงหนี้ไฮโซแชมป์ปมชนะคดีหลังจากเรื่องร้อนแรงที่พบว่ามีไฮโซหนุ่มปาขวดใส่หน้ารัศมีแขนักแสดงพิธีกรอารมณ์ดีจนเลือดอาบจมูกหัวแตกนิดหน่อยโชคดีไม่เข้าตาก่อนดาราสาวจะต้องมาขอโทษแทนต่อมาทางด้านไฮโซหนุ่มก็ได้ออกมาชี้แจงขอโทษและโชว์สลิปโอนค่ารักษาพยาบาลไปให้แล้วที่พบว่าได้มีการโอนค่ารักษาไปจำนวน สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก บาททำเอาชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์พร้อมตั้งคำถามว่าเป็นไฮโซแต่ไม่น่าเชื่อว่าโอนไปแบบพอดีเป๊ะล่าสุดทางด้านชายอานันท์ทวีปชยางกูลณอยุธยาได้ทวิตข้อความโดยแชร์ข่าวเก่าระหว่างคดีตนกับไฮโซแชมป์ที่ตนชนะคดีระบุข้อความว่าเห็นถนัดโอนเป๊ะรบกวนโอนในส่วนที่ศาลฎีกาพิพากษาสั่งให้จ่ายมาด้วยนี่แปดปีแล้วคิดว่าให้เวลาไปตั้งตัวเก็บเงินนานเกินพอแล้วนะยอด สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นแปดร้อยแปดสิบหกบาทยี่สิบสี่สตางค์จ่ายมาเป๊ะๆแบบนี้ได้นะไม่ว่ากัน แฮชแท็ก รัศมีแข แฮชแท็ก เซฟรัศมีแข ซึ่งคดีนี้เป็นการฟ้องร้องกรณีที่เจ้าตัวในนามของบริษัทไซดิกทีฟเอลิเมนต์จำกัดคดีว่าจ้างการจัดงานถูกคู่กรณีเบี้ยวค่าจ้างจัดอีเวนต์และเบี้ยวเงินค่าจ้าง พี อาร์ งานเขาดาวที่ภูเก็ตเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากต่อสู้คดีมานานกว่า สาม ปีศาลฎีกาก็ตัดสินให้ทางฝั่งชายอานันท์ทวีปเป็นผู้ชนะและให้จำเลยต้องชดเชยค่าเสียหายทั้งต้นทั้งดอกทั้งหมดประมาณ สอง ล้านกว่าบาทโดยหลังจากที่เรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากอาทิเช่นโอ้โหนี่คุณชายตัวจริงไหมคะทวิตมาสุดยอดมากเลยค่ะคดีนั้นดังมากตอนหนูเป็นวัยรุ่นตามมาตลอดนึกว่านัดไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยแล้วไม่รู้เลยลูกค้าที่ซื้อตั๋ว วี ไอ พี หนึ่งแสน บาทที่ไปร่วมฟ้องด้วยจะเป็นยังไงบ้างขอให้ได้เงินครบตามจำนวนนะคะพี่สู้ๆค่ะแปดปียังไม่ได้เงินหรอคะแล้วศาลสามารถทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้ฝ่ายผิดต้องจ่ายเงินตามกฎหมายไหมคะรัสค่ะพี่ชายฟาดนางไปเลยเอาให้จมดินไฮโซจอมปลอมรีบจ่ายพี่ชายนะคะที่พาสาวไปเที่ยวพัทยาหน้านี้ใหญ่เชียวเอาตังค์ใช้หนี้คนอื่นก่อนไม่ใช่มัวแต่ทำตัวไร้สาระไปวันๆปังมากขออนุญาตดันโพสต์นี้ค่ะไฮโซทำไมเหนียวนี่อะงงชาวเน็ตกล่าวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ